ก็สวัสดีครับผม ช่องเที่ยวกับกายนะครับผมนี่ เรานำจะพาไปเก็บตาอุทยานนะครับหลังจากที่เราได้สมุดแต้มอุทยานมานะครับอยากจะได้ตาอุทยานอีกสักนิดสักหน่อยเนาะก็เลยได้มีโอกาสมาไปอุทยานแห่งชาติใกล้บ้านที่สุดนะก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมแล้วก็สามหลักแต่ยังไงเดี๋ยวเราจะไปตั้งต้นกันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ไปลุยกันเลยครับผมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับก็ลุยครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันแล้วนะครับผมคนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ ค่าเข้าเท่าไหร่ล่ะครับ
ผู้ใหญ่30 บาทพร้อมประกันอุบัติเหตุค่ะกี่คนคะ
คนเดียวครับ
คนเดียวค่ะ
ผมขอแต้มไอ้ตาอุทยานด้วยนะครับ
เอาเล่มมาเลยค่ะ
ได้เป็นตาแต้มอุทยานมานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอุทยานที่2นะครับที่เรา ได้มาแต้มนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะไอเนี้ยผมซื้อมาเก็บเล่นๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะซื้ออีกเล่มหนึ่งเพื่อที่เราจะมาทำ154อุทยานรวดเดียวนะครับผม อ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับคงจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปตรงสะพานข้ามภาคนะครับแล้วผมก็จะเข้าไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็นะครับจุดนี้นะฮะจะเป็นสะพานข้ามภาคนะครับระหว่าง ภาคกลางจังหวัดสระบุรีนะครับไปสู่ภาคอีสานจังหวัดโคราชนะครับหรือว่านครราชสีมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมานะครับส่วนอีกฝั่งเนาะก็จะเป็นยินดีต้อนรับสู่สระบุรีนะครับผมซึ่ง มันก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ดงพญาเย็นที่2นะครับหรือสะพานดงพญาเย็นที่2แล้วนะครับพอมันเป็นชั้นที่7แล้วนะครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินอีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็คือ อีกฝั่งของน้ำตกนะครับ
นะครับและนี่นะครับก็เป็นชั้นที่4นะครับด้านหลังของผมนะครับจะเป็นชั้นที่มีคนเยอะที่สุดเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นชั้นที่ยาวที่สุดนะครับ120 เมตรนะครับความยาวของชั้นที่4
คนเยอะนะครับเราไม่ได้ไปถ่ายรูปมากเท่าไหร่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นชั้นที่1ทั้งแถวเลยนะครับก็จะมีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้มาง่ายไปง่ายที่สุดแล้วนะครับชั้นหนึ่งตั้งแต่สะพานข้ามภาคมานะครับจนถึงตรงนี้นะครับ ก็คือชั้นจำปีสิรินธรอะไรสักอย่างนะครับเขาบอกว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ย ได้ชื่อมาจากหมู่บ้านเล็กๆใกล้ๆนะครับชื่อว่าบ้านเสาน้อยนะครับแล้วก็ได้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับมาปลูกป่าแล้วเห็นแล้วพบนะครับว่ามีน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับตั้งชื่อนะฮะว่าเป็นน้ำตกเสาน้อยนะครับจนต่อมานะครับเขาได้สำรวจพบนะครับว่ามันเป็น7ชั้นพอดีเลยนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับหลังจากนี้ก็คงได้ไปน้ำตกสามหลั่นนะครับผมคงไม่มีอะไรแล้วครับซึ่งอยู่จากนี่ก็น่าจะประมาณ100 โลได้มั้งไปหาน้ำกินก่อนร้อนมากเลยนะครับ
น้ำตกสามหลั่นครับผมไปลุย
นะครับทุกคนก็เป็นอุทยานที่3ที่เรามาเก็บเล่นๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอมันแห้งก่อน อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำน้อยด้วยนะครับไปมาก็อันนี้ก็รอบที่2นะครับที่เรามาเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแล้วนะครับผมเงียบกว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำน้อยนะครับก็เลยเงียบกว่าเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีคนมากางเต็นท์มากกว่าที่จะมาเที่ยวชมน้ำตกนะครับเขาบอกว่าเดินเข้าไปอีก300 เมตรนะครับก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับเส้นทางการเดินก็จะให้ดูนะครับเส้นทางการเดินก็จะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับคือถ้าเทียบกับ7คดแล้วจริงๆนะผมบอกเลยว่าถ้าเดิน7คดมาแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรยากเลย <laughs> น้ำตกสามหลั่นเนี่ยอยู่ห่างจากถนนหลักไม่เกิน5 โลนะครับถ้าเรามาจากกรุงเทพเนี่ยมันจะต้องเลี้ยวขวาเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดเรามาจากถนนมิตรภาพเนี่ยมันต้องเลี้ยวซ้ายเข้านะครับโห อย่าเรียกว่าน้ำน้อยนะฮะเรียกว่าไม่มีเลยนะรอบที่เรามารอบที่แล้วยังมีน้ำตรงนี้อยู่นะรอบนี้ไม่มีเลยที่เขาบอกว่าสามหลั่นหลั่นที่1ก็คือหลั่นนู้นนะครับ หลั่นที่2ก็คือหลั่นนี้หลั่นที่3คือหลั่นนี้นะครับมันเหมือนคนทำมาเลยนะแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะว่าเฮ้ยมันไม่มีน้ำจนเรามาเดินได้เลยคิดเอาดินี่คือหลั่นที่2แบบใกล้ๆเลยนะ แล้วนู่นก็คือหลั่นที่3นะครับ ดูกันอุ้ยสวยนะ ก็เป็นเหมือนภูเขาธรรมดานะฮะจบกันนะครับใน น้ำตกสามหลั่นนะครับจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้เนาะไม่มีอะไรละ น้ำก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวว่างๆจะพามาใหม่นะครับในตอนที่มันมีน้ำนะตอนนี้ไม่มีก็เสียใจไปกันก่อนเนาะจบภารกิจนะครับเล็กๆของเรานะครับที่เราได้มาสะสมในสมุดอุทยานของเรานะครับซึ่งได้มาทั้งหมด2ตาอุทยานนะครับหรือ2แต้มนะครับ <laughs> นี่ฮะ อุทยานแรกนะครับเป็นอุทยาน น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับอุทยานที่2นะครับก็เป็น น้ำตกสามหลั่นนะครับที่เราไปล่ามาได้ก็เมื่อสักครู่นี้แต่มาเสียดายนะครับที่เราไม่ได้เห็นภาพอย่างในภาพนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสเนาะถึง วันเวลาที่มันเหมาะสมก็เดี๋ยวเราจะมาล่าให้มันหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเที่ยวกับกายด้วยนะครับเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆนะครับซึ่งนานๆทีก็ออกนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้พวกผมนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ